สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ พามาหาปลานะครับหว่านแหนะครับ ก็แหที่เรา ถักมาด้วยมือนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าวันนี้มันจะหมานหรือไม่นะครับ ลองติดตามชมกันดูนะครับ เราจะคอยจนปลาออกหัวแล้วเราจะขว้างแหไปนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ดูลาดเราก่อนนะครับ ได้มาตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาอีก โอ้กลัวจะได้ เราจะต้องเอาไปใส่ตู้ไว้แล้ว ปลาสวยงาม เอาไปขังไว้ก่อน ได้แค่นี้ก็พอ หว่านแหวันนี้ ได้แค่นี้นะครับ ก็คงจะ ไม่กินแล้วนะครับ สองตัว ก็จะปล่อยคืน สู่ธรรมชาติแล้วนะครับ วันใหม่ก็จะเตรียมตัวมาดีๆ ให้ได้เยอะๆกว่านี้นะครับ วันนี้ ก็ ให้โอกาสชีวิตของ น้องปลาทั้งสองนะครับ ก็จะปล่อยลง น้ำลงสระนะครับ ก็กินเธอไม่ลงจริงๆนะครับ สงสารนะครับ ก็ปล่อยลงไปตามธรรมชาตินะครับ วันใหม่ก็จะมาอีกนะครับ ถ้าได้เยอะๆก็คงไม่แน่นะครับ วันนี้ก็ ขอทำให้ชีวิตแก่น้องปลาทั้งสองนะครับ ครับก็คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้มาลอง ขว้างแหนะครับ แหใหม่ ก็คงจะผิดหวังกันไปตามกันนะครับ ปลาก็ได้แค่สองตัวนะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ